ใจ
หลังเขา
อ๋อได้
เบิดแล้ว
ครับพ่อเล่าเลี้ยงงัวครับสองตัวครับ มึงพริกเล่าปลูกไว้พี่น้องเอ้ยปีนี้มัน ฮ้อนหลายพี่น้องว่าเป็นหมากว่าเป็นผลเลยครับ ปีนี้ครับลุกทุนล้านเลยพี่น้องครับได้งัวมาลามอยู่ป่าพริกพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนะครับก็ได้ตัวเล่าให้เล่าเฮ็ดมีเมียครับ ตั้งแต่ผมทายมาพี่น้องเบิ่งไม่แม่หรอครับเบิ่งนะครับพริกครับ เหี่ยวแห้งตายเบิดเลยครับเบิ่งแน่ เล่างัวมาลามเลยพุ่นนะครับ งัวมาลามสองตัว บักพริกบ่ได้ราคาแม่นบ่พอปีนี้บ่งามแม่นบ่เป็นจังได
มัน
เป็นหยัง
ผลมัน งามคักคนบ่ได้ผลเป็น หมากอันยอดผลเสียเบิด
ว่าไม่ดู
ยอด เสียมัน สาบ่อยู่
อืม
มันเป็นน้ำอากาศที่จะเป็นน้ำหยัง
เด้อยอดมันเหี่ยวมันแห้งแมันบ่
มันโหด
มันหด
เนี่ย
เบิ่งพี่น้องมันหดว่าซั่นพ่อเราว่ามันหด
ได้กูด
มันกูดมันเถาะ
ยารักษามันบ่อยู่
อืม ครับตอนนี้ตัวเล่าให้มึงนะครับเราเฮ็ดไว้ตั้ง2-3ไร่
ขาดทุนเลยเนาะ
ขาดทุนบักหลายแล้วว่าพุ่นน่ะเสียงเราว่า บ่ได้ราคาเลยครับปีนี้ครับ
แต่ลงทุนในนากินยากอยู่แล้วเนี่ย
เพิ่นคือว่าปลูกกันหอมหอมหยังก็หอมเป็นราคาว่าซั่น
หอมก็ปลูกว่าเดี๋ยวพุ่นน่ะ
เด้อ
ที่ฉีดยาที่หอมหมดแล้วครับมีเวลาฉีด
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหอมก่อน
พูดล่ะหอมอ่ะ
อืมครับ
เห็นบ่
ท่านได้เห็นอยู่ท่านได้ไปอยู่มื้ออื่นพุ่นล่ะ
กำลังนั่นน่ะ
เพราะว่าสิมาเอาบักโจกซั่นเด้บักโจก
บักจกก็อยู่พูดละ
ถ้าพูดนั้นวะอ๋อ
แม่งเอามา
เพราะว่าสิเอาก้นนั่น ทางหมองเงากล้วยออกซั่นดอกว่ามันนั่นถ้าจอดรถถ้าจอดหยังมันจะได้หลาย ที่อยู่
มาปลูกจ้ะปลูก
ครับ เอาเงาแล้วมาปลูกเพียงพี่แล้วก้นเอาเงาออกมา
ต้นทั้งหยังมา
ใส่รถมาเลย
คนเป็นล็อกเป็นล็อกเป็น
ครับ นั่นล่ะผมจะมาปลูกกล้วยหอมคืออัน
ออกมาบ่เห็นคุณออกมาวางไว้
หยังก็ ครีเอเตอร์ อย่างน้อยนะสิลาเสียง <laughs> ผู้คนปลูกกล้วยให้พี่น้อง <laughs> เสียกล้วยมาปลูกคือเล่าวแล้วครับวันนี้ สิให้คอนเทนต์กล้วย <laughs> กล้วยหอม หวานหวานพี่น้องกล้วยหอมครับเมืองพอเล่าครับเราเก็บ อันนี้ละพี่น้องบ่เป็นราคาเลยพี่น้อง ปลายต้นพริกมันเหี่ยวมันหดมัน อยู่เขามากครับ เอา ฮอร์โมนเอายาฉีดก็บ่อยู่ครับบางทีเราปลูกไว้บักหลายเลยครับมึงนะครับนั่น นานแปลงหอมครับเดี๋ยวผมจะพาทายพี่น้องเบิ่งครับ มือล้างก่อน ครับมึงบรรยากาศครับ ปีนี้บ่เป็นราคาเลยครับ มันเป็นบ่เป็นราคาหรอกพี่น้องบักพริกมันฮ้อนแดดตายเป็นโรคแน่ใบหดใบเหี่ยว มึงนานนี่เราเอางัวมาลามไปเลยครับพ่อเฒ่า ครับ
งัวมีหม่องนอน
อยู่ไสก่อนเตียงอยู่ไสก่อน
หยัง
เสี่ยวเอามาตอนใดเสี่ยว
มาตกพูดอยู่เถียงนา
บ่แม่นเตียงเสี่ยวมาซั่นดอก เตียงนอน
อุ้ยอยู่เถียงนา
เตียงนาเต
เนี่ยมันต้องมาหามช่วยกัน โอ้มาเฮ็ดว่านั่นเด้
ครับ
จำบ่ได้เด้
โอ้เตียงนั่นน่ะโต๊ะนั่นน่ะที่เฮ็ดไว้
อยู่หั่นเอาเสียงเอาเบิดแล้ว
ครับ
นอนบ่ได้
ครับ พอเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ
เพราะว่าบักชัดมันว่างบ่ซั่นเด้
ก็สิบ่ว่างอยู่บ่มื้อนี้
เข้าไปกรุงเทพฯ บ่ได้ มีไว้สาขวาหน้าโป้มว่ะ
ครับ คลิปนี้ก็บ่าวทองก็ขอนำเสนอเพียงนี้นะครับเด้อพี่น้อง
สาวเลย
ซาบ่ ซามื้อใดเอา
เออฝนตกที่นี่ที่กลาง
ติ
ครับ โอ้ย ซามื้อเนี่ย
ตายเบิดครับ
บอกมันเอามาตั้งอยู่หัวเที่ยงอะ เดี๋ยวคนทำ
จนได้งัวมาล่ามไว้พี่น้อง
ไปล่ามพุ่นด้วยเหรอ
คลิปนี้บ่าวทองสวัสดีครับ ติดตามกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ